อ้วนผอมพาเที่ยว
เรามาต่อกันที่วัดทันมิกราชกันค่ะ
วัดทันมิกราช นามเดิมคือ วัดมุขราช เป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยา สร้างขึ้นโดยพระยาทันมิกราช โอรสของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง โดยมีจุดเด่นคือเศียรพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่สวยงามและเจดีย์สิงห์ล้อมที่มีสิงห์ถึง ห้าสิบสอง ตัว เศียรพระทันมิกราช พระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ ปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา โดยทางวัดได้จัดสร้างเศียรจำลองให้ศึกษาเยี่ยมชมและกราบสักการะ พระเจดีย์สิงห์ล้อม ห้าสิบสอง ตัว ปัจจุบันชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา เหลือสิงห์เพียง ยี่สิบ ตัว เป็นพระเจดีย์สิงห์ล้อมหนึ่งเดียวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และถึงแม้ว่าวัดแห่งนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆที่นักท่องเที่ยวเดินทางมา แต่ก็เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และยังมีโบราณสถานงดงามชวนหลงใหล แม้จะชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ยังคงเหลือรากฐานโครงสร้างให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรียนรู้ และให้เราได้เข้าไปเยี่ยมชมกันด้วยนะคะ วัดหน้าพระเมรุ วัดนี้อยู่ใกล้ๆกับพระราชวังโบราณ ที่ว่ากันว่าเป็นความงามแห่งกรุงศรีที่ไม่ถูกทำลาย เนื่องจากเคยเป็นวัดที่พม่าใช้ตั้งฐานบัญชาการ จึงเป็นวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ถูกพม่าทำลาย และยังคงปรากฏสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากที่สุด วัดนี้เป็นวัดที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจในความสวยงามของหน้าบันพระอุโบสถที่แกะสลักงดงามมากๆเลยค่ะ พระพุทธรูปประธานทรงเครื่องใหญ่ปิดทองทั้งองค์ กับพระคันธารราช พระพุทธรูปสมัยทวารวดีขนาดใหญ่ ซึ่งอัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุอยุธยา วัดศรีโพธิ์ ถือเป็นอีกวัดหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดศรีโพธิ์สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อครั้งนั้นเรียกทุ่งศรีโพธิ์ พอสร้างวัดแล้วจึงตั้งชื่อว่าวัดศรีโพธิ์ บริเวณทุ่งศรีโพธิ์ในปีพ.ศ. สองสามหนึ่งศูนย์ กองทัพพม่าตั้งกองกำลังอยู่แนวหน้าวัดพระเมรุ แล้วสู้รบกับกองกำลังกรุงศรีอยุธยา ก็เลยทำให้พระสงฆ์และชาวบ้านหนีภัยสงครามกันหมด ทำให้วัดศรีโพธิ์กลายเป็นวัดร้างไปในที่สุด แล้วหลังจากที่สงครามสงบก็ได้บูรณะวัดศรีโพธิ์ขึ้นมาใหม่ ด้านหน้าโบสถ์มหาอุด มีองค์เจดีย์พระธาตุประทานพรประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุให้นักท่องเที่ยวได้ถวายผ้าไตร หรือห่มผ้าองค์เจดีย์พระธาตุประทานพรได้ค่ะ
ติดตามรับชมกันต่อใน อี พี ที่สามค่ะ